เหลืองโอ๊ะเหลืองโอ๊ะเหลืองโอ๊ะเคยตีใส่หน้าเคยตีใส่หน้าเคยตีใส่หน้า
ไม่เคยค่ะ
เคยไหมครับ
โอ้ย
ค่ะ
โอ้ย
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหามีคำพูดจาทะลึ่ง ลามกอนาจารพวกโลกสวยอย่าเพิ่งมาเสือกดู แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงมาแอบดู กูจะฟ้องพ่อมึง แต่ถ้ามึงจะดู มึงไปตามพ่อ แม่ มึงมาดูด้วย กูเตือนแล้วนะ ไอ้สัส
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยครับกับแก๊งติดอ่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่
ร้าน Full House Club ครับผมคลอง 5ขอบคุณเว็บใหญ่ใจปั้มนะครับสมัครง่ายเล่นง่ายการันตีจ่ายโคตรไว ครบทุกเกมบริการ 24 ชั่วโมงครับ
แอดขับ7เว็บเดียวครบเป็นเสร็จที่เด็ดตัวจริงนี่ ไปดูน้องข้างในเยอะไปดูป่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหลืองโอ๊ะเหลืองโอ๊ะเหลืองโอ๊ะ
เหลืองโอ๊คคืออะไร
ใหญ่มันใหญ่มากเป็นไง
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ชื่อหงหยกค่ะ
หงหยก
หงโยกสัดส่วนครับผม
ใช่
ครับส่วน
38 27 34
เฮ้ย38เองอะครับ
เองเหรอ <laughs>
แล้วคิดจะทำเพิ่มไหมหรือว่าแค่นี้พอ
คิดอยากลดไซส์เพราะมันคอยแบบยานอะ
เวลามีเซ็กเนี่ยมันมีผลไหมมันเคยตีใส่หน้าเคยตีใส่หน้าเคยตีใส่หน้า
ไม่เคย
เคยไหมครับ
คำถามแรกนะครับชอบให้แต่คาปากหรือคาฮิครับผม
คาฮิค่ะ
เวลาแบบว่าโมกให้ผู้ชายเนี่ยเคยให้โมกแบบเสร็จขาปากไหม
เคย
อ้าวแล้วทำไมปล่อยให้เสร็จขาปากอ่ะ
ก็คือรู้สึกรสชาติมันไม่ได้อะ
ไม่ต้องพูด
แล้วสะกิดแฟนที่ไหนเวลาเราผมจับได้จับได้ไม่ว่า
จำได้
ตัวเดี๋ยว
แต่ไปตัดออก
ไม่การที่มึงให้เขาจับเนี่ย
<laughs>
แล้วถ้าเขาจับไปเจอหนอนไปเจอหนอนไปเจอหนอน โคตรอายเลยนะ
แรงไป
จริง
แรงไป
จริงโคตรอายนะ
หนอนบ้าอะไรงูหนอนบ้าอะไรงู
งูเหลือมงูเหลือมเดี๋ยวเซ็กเรานะอยู่ประมาณ
ค่ะ
โอ้โห
หุย
จริงขอแบบนี้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
โอ้ย
อันนี้แปะหัวนมไหมฮะขออนุญาตถาม
แปะบาร์ปีกนก
แล้วเราเปลี่ยนทุกวันไหมไอ้บาร์ปีกนกเนี่ย
ไม่ทุกวัน
ไม่จะให้ ส่งเคอรี่เปลี่ยนส่งเคอรี่ไหมที่อยู่ที่บ้าน
แล้วก็นอนนอกบ้านอีก
พูดอะไรเนี่ยพูดอะไร
เวลาเหงาหอยเนี่ยทำยังไง ให้หายเหงาใช้นิ้วเลย
สแครชไปเลยสิคะ
แต่ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช้ไหม
ยังไม่เคย
ยังไม่เคย
แต่แตงกวาในตู้เย็นนะเหมาะมาก
ชอบมีเซ็กแบบรุนแรงหรืออ่อนโยน
เน้นๆอะ
จุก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 
เน้นๆอะแบบขยี้ขยี้อะ
จุดไหนที่ผู้ชายทำให้เราแล้วเรารู้สึกว่าแม่งมีอารมณ์ที่สุดเลยอะ
หัวนม
จริงเหรอ
อุ้ย
หัวนม
ไม่แล้วอย่างกับคนอื่นเนี่ยชอบให้ burn
ไม่ชอบ
จริงเหรอครับทำไมอะครับ
ชอบถ้า burn ก็คือต้อง69อย่างเดียวจะได้ไม่เสียเปรียบ
69 อ๋อ
ใช่เราต้องห้ามเสียเปรียบกัน
อ๋อ เฮ้ย
เป็นคนรอบคอบมาก
ใช่เป็นคนรอบคอบ
เราแวะขนน้องสาวไหมแวะไหม
ไม่แวกชอบปลาละเมาะ
มาแล้วหมอ ถ้าแฟนขอมีเซ็กทางปากเนี่ยทำยังไงให้เขาเสร็จ
ที่เห็นเส้นอันนั้นปะ
เส้น
พออมใช่ไหม
อ๋อเส้นสองสลึง
ใช่พออมใช่ไหมก็ใช้ลิ้นตวัดลิ้นตวัด
เฮ้ยแต่ ไม่แต่ว่าแต่ของอย่างกับตากล้อง
อ่ะแต่กล้องไม่มีนะ
เนี่ย มันคลิปแล้ว
อ๋อคลิปแล้ว
ในกรณีที่คลิปแล้วเราทำไง
กูยังไม่เคยเจอไงที่คลิปแล้วอ่ะ
อ้าว
ยังไม่เคยเจอ
เออันนี้คือฝ่ายอันนี้คือทำมาเองใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ทำ
ไม่ทำขออนุญาตเปลี่ยนไวเลสครับเพราะว่ามันบัง ร่องนมเดี๋ยวแม่งลูกเพจบอกไอ้เหี้ยมึงติดไวเลสอะไรวะแม่งบังร่องนมกูมองไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยกูโดนด่าอีก ขยับตรงนี้
โอ้โห
สะกิดหัวนมไปทีหนึ่งทีหนึ่งเป็นไงพอน้องบอกว่าจุดที่ทำให้แบบว่ามีเซ็กที่แบบจัดจ้านสุดคือหัวนมเมื่อกี้เอาไว้เลยสะกิดหัวนมไปแล้วหนึ่งที
เพราะว่า <laughs>
ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าแต่ว่าโดนอ่ะ
เกมนะครับผมจะให้น้องเขาเลี้ยงลูกบอลไว้บนอก
โอ้โห
ให้หนู
ฮะ
แล้วก็ใส่แก้ว
ให้ได้นาน และเอาไปใส่แก้ว
เลี้ยงยังไง
ให้ลง
แล้วถ้าไม่ลงอ่ะ
ถ้าไม่ลงจัดไปหนึ่งช็อต แต่ถ้าลง
สองช็อต
พี่กิน
ได้มา
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ดึงออกอ่ะ
ไม่ได้จริงน้องไม่ได้จริงน้องไม่ได้จริง
เขาดึงออก
ต้องได้
นมน้องใหญ่เกินไปมันไม่ได้จริงจริงฮะท่านผู้ชมนมน้องใหญ่เกินไปนะฮะขออีกทีขออีกทีขออีกที
<laughs> ขออีกทีอ่ะอ่ะเอา
หรือ มันอาจจะติดไว้เลยก็ได้
อ่ะ
ไม่พี่ ดึงออก
จริงเหรอ
<laughs>
คือแบบเมื่อกี้เนี่ยกูรู้เลยว่ากดนมน้องยุบเลย
อ่ะนี่ผมจะตั้งไว้นี่
ยุบเลยจริง
<laughs> ผมจะตั้งไว้นี่ให้เขาเลี้ยงมานี่
มึงมีอะไรมึง
อ๋อ
เออ
มีอะไรในใจมาเมื่อกี้นะที่
ไม่มีอะไรใจ
มึงกดแรงเกินไปเมื่อกี้นี้
อ่ะ อ่ะพร้อมนะ
อย่ากดแรงนะ
พร้อมนะ
มึงกดแรงเกินไป หุย
อุ้ย
สรุปว่าได้นะ
ได้อ่ะได้อย่างนั้นพี่ก็กินดิ
ได้มา
แป๊บนึง ช่วยด้วย
ได้เลยครับจะผิดกี่รอบก็ได้เลย
จริงเหรอ
เปลี่ยนจากการเขินมาเป็นแบบมาโอบกอดก็ได้นะมาเมื่อกี้เนี้ยเพื่อมันช่วยเราได้จริง
จริงเหรอ
จริงครับอ่ะนี่เพื่อจะได้แบบว่าจะได้พอมีคนว่ามาอยู่ข้างๆจะได้แบบมีความมั่นใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ กูขอแล้วกัน นาทีนี้
โอเค
ไม่จะกระซิบบอกน้องเขา
ได้
ฝากร้าน Full House คลองห้าด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามแฟนเพจ Full House ด้วยนะคะ
แล้วสำหรับคนที่อยากมาเจอเราเนี่ย มาเจอเรามาที่นี่เจอเราได้ทุกวันไหมฮะ
ได้ทุกวัน
ทุกวันใช่ไหมฮะอ่ะ
ใช่ ช่องติดอ่าง Channel ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะคะ
ครับผม หุยเป็นคนที่รู้งานมากใช่ไหมฮะอ่ะแล้วก็ฝาก
Facebook นะคะ
ครับผม
Facebook หงหยกณฉัตรบงกชค่ะภาษาไทย
โอ้โห
อ่า
ไปเนี่ยคนที่ดูนะพวกมึงนะแค่กูเปิดวาร์ปนะมึงไปติดตามน้องเขาด้วยนะ